ให้นักศึกษาเข้ามาในแอปพลิเคชัน NKNFE นะครับ ให้เข้ามาในห้องเรียนออนไลน์ แล้วเลื่อนลงมาที่ไอคอนการเรียนรู้และต่อต้านยาเสพติดด้วยแอปพลิเคชัน NKNFE นักศึกษาจะเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้และต่อต้านยาเสพติดนะครับ ให้นักศึกษาเลื่อนลงมาเมนูกระดานถามตอบให้คำปรึกษานะครับ เมนูสุดท้ายนะครับ ก็จะขึ้นหน้าศูนย์ให้คำปรึกษาถามตอบมานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาจะเป็นกระดานถามตอบ ให้นักศึกษาเลื่อนลงมา และจะเจอเครื่องหมายบวกนะครับ ด้านล่าง เครื่องหมายบวกที่อยู่ในวงกลมสีส้มนะครับ ให้นักศึกษากดเข้าไป พิมพ์คำถามที่ต้องการถาม ควรปฏิเสธเพื่อนที่ชวนดื่มเหล้าอย่างไรดี และสามารถเลือกสีกระทู้ได้ และกดโพสต์ลงไปเลยนะครับ นี่จะขึ้นโพสต์เป็นแบบนี้ รอแอดมินมาตอบนะครับ